ສະບາຍດີຈ້າພີ່ນ້ອງເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆເດີຈ້າ. สาวนางกะสิไปทางนั้นได้บ่ ได้อยู่บ่เฮ้ย ไปทางนั้นเลยบ่ ไปยามเบ็ดกบ ฮะ แก้วลงทางนี้คือเก่า ไปยามเบ็ดกบนำบ่าวอุ้มพี่น้อง ลงมายามเบ็ดกบกับบ่าวอุ้ม หนองหัวเฮือนแหละ นี่สาวนางจะให้เบิ่ง นี่หนองหลังบ้านนี่ อยู่ทางหลังบ้าน ใส่เบ็ดกบพอได้อยู่ได้กินน้องเอ้ย อึบ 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 อันนี้ก็จะเป็นป่าหน่อไม้ใกล้เฮือน ลุ่มเฮือน อ่ะ จะไปทางไหนเฮ้ย จะไปทางไหน ขึ้นทางเทิงพุ้น ไฟไหม้หม้อข้าว ไปใส่บาตรบ่ บ่าวปาน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก <laughs> ทางนี้ ย่างลงมาเบื้องพี้คือเก่า สาวนางบ่ลงมาเลาะดนนะ หนองแถวหัวเฮือนนี่ก็ ไปทางนี้ เจ้าของดินเขาบ่มาถาง มันเขา ได้อยู่บ่เฮ้ย ปลาลงนี่แอวสิบ่หักบ่ นี่ ไม่ได้เลยตัวเนี้ย โอ้ เขาเฮ็ดขันอันนะ ยังแตะขี้กระเดือน นี่ บ่ออกมา เอ้า บ่ถืกซ้ำ ได้กบตัวเดียวบ่ ได้กบโตเดียว วันศีลแล้วมันบ่อยากออกมากินบ่จัก
มื้อนี้วันศีล
อันนี้อะ วันศีลแล้วย้านกบบ่ออกมาหากินนะ เจ้าบ่ได้เลาะใส่บ่เบิ่งนะ จะย่างไปทางใดซะ
กลับหลังนะ
เอ้า สาวนางกินถ่าอยู่นอก เอาบ่อุ้มเพิ่นเข้า หมามันหกหลาย แจ้งจักหน่อยก็สิพากันเตรียมเครื่องลงใส่บาตร มื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษา เบ็ดก็เสียบ่ กบเหี่ยตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่เบื้องพุ้นก็มีบ่ ມັນຕາຍບໍ? ໄດ້ສອງ ມື້ຄືນນີ້ໄດ້ອັນນະ ມື້ຄືນໄດ້ຫ້າໂຕ. ມື້ຄືນນີ້ບ່າວໂອມເພິ່ນກໍລົງໄປຢາມ ໄດ້ແລ້ວ ຢາມສອງເທື່ອ ຕອນເຊົ້າມາກໍຢາມເທື່ອທີສາມ. ມື້ຄືນໄດ້ກົບຫ້າໂຕ ແລ້ວຈຶ່ງຂຶ້ນໄປເບິ່ງຢູ່ເທິງເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມັນມາບິດໄປອີກ.
ຫຶ? ຄືວ່າຢູ່ກັບປາຍອັນຫຍ້າຄິວ. ນ້ຳມັນຫຼາຍ.
ນ້ຳມັນຫຼາຍ.
ອັນນີ້ນ້ອງຍັງ ຍັງ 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 <laughs> ເຫັນແລ້ວ. <laughs> ເລາະຂຶ້ນເທິງພຸ້ນບະ? ເສື້ອຜູ້ໃດເດ້ເນາະ ອັນນີ້ ເດັກນ້ອຍມາຫຼິ້ນນຳໜອງອັນນີ້ ວັນໃໝ່ມິວກໍຍັງມາຫຼິ້ນໜອງເລີຍ ໃໝ່ກັບມິວຫັ້ນແຫຼະລົງມາຫຼິ້ນໜອງກັນນີ້. ຫາຍຊຸມເພິ່ນມື້ນະ. ໜ້າປ່າຫົກແລ້ວ. ຢູ່ເບື້ອງໜອງຕົວນີ້ຮະ ຈະໄດ້ແຕ່ເທື່ອໜອງຕົວໃດຊະ. ຖືກຈັກອັນເລີຍ. ໃສ່ໝ້ອຍມິດ. ອຶບ ไปฟากนั้นก็จะเห็นเฮือน
โอ้ ไปจับขาเขาเดียว อย่างว่า
หนองตัวนี้เจ้าของหนองซื้อปลามาปล่อย ลุกแล้วบ่จัก ไหม้มิว มีเวลาก็จึงสิถางลงอีกเบื้องนะ ถางลงให้มันเป็นแปนแหน่ ปีนี้น้ำหลายเลยปีนี้ฮะ แต่ละปีน้ำบ่ได้หลาย ส่ำนี้อยากแห้งแหน่เลย ปลาเต้นจุ้มแจ้มจุ้มแจ้มอยู่ เด้น้ำสางเลยพี่น้อง น้ำสาง ตะกี้สาวนางใส่น้ำสางตัวนี้แหละ ซื้อไดลงมา แล้วก็เสีย ซื้อไดลงมาจุ่มใส่แล้วก็เสีย ขี้ลักมันหลาย ก็เลยว่าบ่ได้ใช้ หยุดใช้ก่อน พากันขึ้นเมือแล้ว ฮะ <laughs> ลาวเฒ่าแล้วลาวบ่จื่อ นางดาวเฮือง บ่ได้ให้ป้า เต้นจอมๆ บ่ได้ให้ป้าซื้อดอกไม้มาให้ จะสิไปแล่นรถบ่ ป้า จะสิไปแล่นรถบ่ หรือลงใส่บาตร
มื้อนี้คนมาหลาย
รถอันนั้นได้ยังไง
ไป
รถลุงอีสัง ลุงอันโจ๊กเกอร์อันนี้ ลงมาเลาะขำวานนี่ได้คนหลาย
เอิ้นเขาแก่คนมาขายข้าวหลาม
บ่น่าแม่นดอก
เหลมันช่องเที่ยว
เด้ ฮอดเฮือนเฮาบัดนี้ คันย่างลัดมันสิใกล้กว่า ย่างลัดหนองนะ น้ำมันหลาย งูมาแล้ว งูมาแล้ว คิดว่าฝนสิตกเนาะเมื่อคืนเนาะ คือว่า ฟ้าเหลื่อมแม่มาแม่มาฟ้าฮ้องอยู่ นี่เด้ แล้วเป่งน้ำล้างมัน ก็บ่อุ้มให้มันใส่คืนแหน่ พอได้กินอยู่ ตอนน่ะ เจ้าบ่ได้คั่วไว้เลยเนาะ ตัวกระปุกเอาขามันนะ
ตัวไปมันก็สิตาย กระปูมันขาอย่างมีสองขา แถมมันไปหักขาผม
อันนี้บ่อเลี้ยงปลาดุก ปลาดุกน้อย ปลาดุกใหญ่ ตัวใหญ่สองตัวส่ำแขนสาวนางนั่นแหละ ขาด
นี่เราไปโรงเรียนบ่
ฮะ แต่มิวบ่ได้ไป วันใหม่ไป ซื้อแล้ว ไปลูก
ไป
เอารถอัน
รถเอามัน นี่ดอกไม้ สวยจริงๆ อันนี้สาวนางก็สิลาไปก่อนเด้อจ้า พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครอบครัวสาวนางเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนางเด้อ สาวนางก็สิลงใส่บาตร ไปทำบุญก่อนบัดนี้ค่ะ บ๊ายบาย